สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับผึ้งนิสสันเพื่อนที่แสนดีอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ผึ้งมากับรถ NISSAN KICKS e-POWER นะคะ ซึ่งรุ่นนี้เป็นรุ่น V นะคะ ราคาอยู่ที่ 829,000 บาทเท่านั้นค่ะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะใช้รถไฟฟ้านะคะ รุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่คุ้มค่ามากๆนะคะ เป็นรุ่น V ค่ะ ราคาก็ไม่สูงมากนะคะ และสำหรับตอนนี้นะคะ วันนี้เพิ่งมีแคมเปญนะคะ โปรโมชั่นเดียวกับ MOTOR EXPO เลยค่ะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นเพียง 1.99% นะคะ ดาวน์ 25% 4 ปีนะคะสำหรับดอกเบี้ยนี้ค่ะ และเดี๋ยววันนี้เพิ่งจะพาเพื่อนๆนะคะ มาชมรถรุ่น V นะคะ มีออปชันอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ รุ่น V นะคะ ด้านหน้าก็จะมาพร้อมกับนี่เลยค่ะ ระบบเตือนก่อนการชนด้านหน้านะคะ และยังมาพร้อมกับระบบช่วยเบรกฉุกเฉินอัจฉริยะด้วยค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างกันค่ะ รุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับไฟตัดหมอกเป็น LED นะคะ มาที่ล้อแม็กเลยนะคะ ล้อแม็กรุ่นนี้นะคะ ที่ให้มาจะเป็นแม็กขอบ 17 ค่ะ ขนาดยาง 205 55 R17 นะคะ เป็นแม็กลาย two-tone สวยๆ เท่ๆ แบบนี้เลยค่ะ และรุ่น V รุ่นนี้นะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยเป็นกล้องนะคะ มองรอบทิศทางนะคะ 360 องศาค่ะ ซึ่งให้ความปลอดภัยให้กับลูกค้ามากนะคะ ในขณะถอยจอดค่ะ รุ่นนี้ผึ้งก็แถมเป็นกันสาดติดฟิล์มกรองแสงให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชมรถด้านหลังกันบ้างนะคะสำหรับด้านหลังนะคะ รุ่นนี้ก็ยังมาพร้อมกับไฟท้ายเป็น LED แบบนี้เลยนะคะ มองเห็นชัดเจนค่ะ เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้านะคะ ในตอนกลางคืนนะคะ เดี๋ยวเพิ่งจะเปิดภายในห้องโดยสารด้านหลังให้ดูนะคะ ด้านหลังก็กว้างนะคะ ใส่ของได้เยอะมากๆเลยค่ะสำหรับรุ่น V นะคะ รุ่น V จะไม่มีแผงกั้นสัมภาระแบบนี้มาให้นะคะ ตรงนี้ก็สามารถซื้อติดตั้งเพิ่มได้นะคะ คันนี้เพิ่งก็แถมเป็นถาดวางของท้ายรถให้ด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ และมีที่ปะยางฉุกเฉินแบบนี้นะคะสำหรับรถยนต์NISSAN KICKS จะไม่มีล้อมาให้นะคะ เป็นที่ปะยางฉุกเฉินแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวผึ้งพาเพื่อนๆนะคะ ไปชมภายในห้องโดยสารกันบ้างนะคะ ว่าคันนี้มีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะสำหรับภายในห้องโดยสารนะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ ก็เป็นบุนุ่มนะคะ สีดำค่ะ รุ่นนี้ก็จะแถมไฟ Ambient Light ให้ด้วยนะคะ สามารถปรับเปลี่ยนสีได้ถึง 7 สีนะคะสำหรับไฟ Ambient Light ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารนะคะ ภายในห้องโดยสารก็เป็นพวงมาลัยนะคะ มีปุ่มปรับวิทยุที่พวงมาลัยค่ะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ มี cruise control นะคะสำหรับรุ่นนี้ค่ะ ภายในห้องโดยสารก็จะเน้นสไตล์เป็นสีดำนะคะ แผงคอนโซลนะคะ ก็เป็นสีดำเช่นเดียวกันค่ะ ไฟ Ambient Light สีแดงนะคะ เดี๋ยวเพิ่งเปลี่ยนให้ดูนะคะ เปลี่ยนเป็นสีเขียวได้ค่ะ สีฟ้านะคะ สีส้มค่ะ สีน้ำเงินนะคะ สีม่วงค่ะ ก็สามารถปรับเปลี่ยนแบบนี้ได้เลยนะคะ ภายในเบาะนะคะก็จะเป็นสีดำค่ะ เดี๋ยวมาดูหน้าจออีกนิดนึงนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ หน้าจอเครื่องเสียงนะคะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็ Android Auto ได้ค่ะ ขนาด 8 นิ้วค่ะ สามารถดูกล้องได้จากตรงนี้เลยนะคะ กล้องมองรอบทิศทางนะคะ ออปชันดีๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับรุ่น V ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารตอนหลังกันบ้างนะคะ สำหรับแผงประตูด้านหลังนะคะ ก็ติดตั้งไฟ Ambient Light ให้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แผงประตูเป็นสีดำนะคะ บุนุ่มเหมือนกันค่ะ เพิ่มความพรีเมียมให้กับตัวรถนะคะ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างค่ะ ภายในห้องโดยสารตอนหลังนะคะ หลังคาคันนี้ก็จะสูงนะคะ คนตัวสูงก็นั่งสบายค่ะ ไม่เมื่อยไม่อึดอัดนะคะ รุ่นนี้ค่ะ ค่ะก็สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจ Nissan Kicks e-Power นะคะ ตอนนี้ก็มีโปรโมชั่นดีๆเลยนะคะ แคมเปญเดียวกับงาน MOTOR EXPO เลยค่ะ สามารถตัดสินใจจองได้เลยตอนนี้นะคะ ไม่ต้องรอไปถึงปีหน้านะคะ และสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจสามารถโทรมาสอบถามผึ้งได้นะคะ ที่เบอร์ 061-742-3994 นะคะ หรือจะแอดไลน์มาคุยรายละเอียดกับผึ้งก็ได้ค่ะ ผึ้งยินดีให้คำปรึกษานะคะสำหรับคลิปนี้ผึ้งขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ